สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่3นะครับปิดท้ายเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นล้อของ Torq นะครับ TORQ ล้อ Torq ครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นะครับ5รู 114.3 เพราะฉะนั้นล้อตัวนี้สามารถไปใส่ได้กับรถ 5 รูมาตรฐานหลายรุ่น นะครับหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อตัวนี้บอกอะไรเราบ้าง นะครับอย่างแรกเลยนะครับให้ดูสเปคก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นขอบ 18 กว้าง 8 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 นะครับไม่ได้ตีตาว่าเป็นใครผลิตนะครับเป็นของ Torq นะครับเป็นล้อ Torq นะครับแฟชั่นเป็นแบรนด์ Torq นะครับสภาพโดยรวมนี่ถ้ามองด้วยตานี่ก็เกิน 90% นะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับเอาไปใส่รถสวยๆนะครับขอบ 18 ใส่อะไรได้บ้างก็ผมแนะนำเลยนะเอาไปใส่เลย Accord Camry นะครับ CRV นะครับพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ Mazda 3 ได้เลยใส่ Civic ก็ได้ นะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงถ้าคุณไปเบิกใหม่ราคาแพงกว่าเยอะนะครับรับประกันความพอใจ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ